ตัดตรงนี้ดีไหมสูงอยู่นะเนี่ย เป็นดอกหมดแล้ว มุตะมิ เอ๊ะ มันก็สูงนะ ต้นอวบๆนั่น นั่น แต่ตรงนี้ไม่มีอ่า ใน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 กล่องโฟมอ่ะนะ ต้นมันไม่ค่อยสูงแต่ใบย้อยใหญ่ ในกล่องโฟม จะให้ดูต้นมัน เพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวาน ปุ๋ยเป็นน้ำหมักนะคะ เพิ่งงาม งามขนาด งามแต่งามว่า <laughs> จะมีตัวอะไรไม่รู้มากัด มีรอยแหว่งแหว่ง เดี๋ยว เอามันไว้ในนี้ก่อนแล้วกันในกล่อง มันยังไม่แน่นเท่าไหร่ข้างนอกอะค่ะแน่น ตรงเนี้ยแน่นแน่นเอียดเลย เก็บแถวนี้กินก่อน แม้ตัดผักต้องมีแบบ ตัวมันมีอะไรอ่ะมีความแบบฟีลลิ่งหน่อยนึงไงนั่งตากแดด มีเก้าอี้ ฮะ <laughs> ก็นั่ง โอ้โหคุณนาย มีความเป็นคุณนายนิดนึง ดูนะคะ สิบต้น กำหนึ่ง เต็มกำ จริงๆแล้วเอาสักยี่สิบต้นก็พอแล้วค่ะเวลาหนึ่งจะเอาไปกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวที่เหลือก็จะตัดไปฝากเพื่อนนะคะ อืม อวบมา คัน กะละมังน้อย เขียวมากแบบเขียวแบบอือ ปุ๋ยดีมากเลยนะคะเนี่ย ใช้ เป็นมูลแกะนะคะเป็นขี้แกะ เอามาใส่แล้วก็ฟาง แล้วก็น้ำหมักนะ ตัดไปสองแถวนะคะ เห็นไหมมันเริ่มมี บางต้นนะคะจะมีนี่เห็นไหมนี่นี่ให้ดู นี่นี่มีไอ้นี่แทรกมาละนี่เห็นไหมเขียวๆคือเริ่มแตกแล้วนะคะยังไม่ตัดเลยนะเห็นไหม นี่อันนี้เล็กๆนี่มีแตกออกมาละ อย่าโฟกัสที่เล็บนะคะ <laughs> เถื่อนมาก นี่นี่อันนี้อันนี้ให้ดู อันนี้กำลังออก นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเก็บนิดนึงนี่ เริ่มออกแล้วนะคะ ตามข้างๆตามตามตามระหว่างก้านมันเนี่ย ดูว่าเนี่ยชัด นี่ นี่ชัดเจน แค่นี้อะค่ะ อิ่มแล้ว กลางวันมื้อหนึ่ง ผลงาน นี่สะออนดอก ผักกุ้งผักผักกวางตุ้งพันดอกนะคะ ความสุขเล็กๆ นั่งตัดผักมาเนี่ย